ในส่วนของฝ้าระแนงภายนอกนะครับ ซึ่งเราติดตั้งเป็นระแนง ดับเบิลยู พี ซี ลายไม้ท่านผู้ชมลองดูครับ มันก็จะทำให้สไตล์โมเดิร์นของเราเนี่ยดู soft ลงนะ แล้วก็ดูเป็นสไตล์มินิมอลด้วย พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านฟ้ากินเนรี่ปากเกร็ดราชพฤกษ์ครับไซต์งานนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับ ก็ตั้งใจที่จะพาท่านผู้ชมมาดูหน้างานต่อเติมเรานะครับ ซึ่งเป็นงานต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยตั้งใจที่จะต่อเติมเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องซักล้างนะครับ ซึ่งก็อยู่ด้านหลังผมนี่เลยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาไอเดียในการต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ก็ฝากชมคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของงานภายในกันนะครับ ที่บอกว่าเป็นห้องเก็บของแล้วก็โซนซักล้างนะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับในการต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ เราต้องบอกว่าเราเนี่ยออกแบบดีไซน์ให้คุณลูกค้านะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ and minimal นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปอธิบายด้านในเนาะก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าไซต์งานนี้เป็นไซต์งานที่เราต่อเติมใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนิดๆนะครับไม่ถึง สาม เดือนนะครับก็แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรคูณ สอง เมตรนะครับก็สามารถต่อเติมในส่วนของโซนซักล้างแล้วก็โซนห้องเก็บของได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านในกันนะครับว่าเวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมีการแบ่งสรรปันส่วนกันยังไง แล้วก็มีความลงตัวมากน้อยขนาดไหน ก่อนที่จะไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบาย story นิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาต่อเติมด้านข้างบ้านเนี่ยนะครับ เราเริ่มกันที่งานออกแบบดีไซน์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแบบ render สาม ดี ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยอ่านะครับ อันนี้ก็คือส่วนของด้านหน้า ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับในส่วนที่เราต่อเติมเสร็จแล้วไหมครับ คิดว่ามีความใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ หลังจากที่เราออกแบบ render สาม ดี เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตกลงเซ็นสัญญาเรียบร้อยก็นัดวันลงงานนะครับ ซึ่งเราไซต์งานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราออกแบบงานเสาเข็มงานฐานรากเนี่ยนะครับ ใช้เป็นเสาเข็มไมโครพายเลยนะครับ เลือกเป็นเสาเข็มไมโครพายเป็น I ไมโครพายขนาด สิบแปด เซน จำนวน หก ต้นด้วยกันนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ แต่ทำไมถึงต้องใช้ ไอ ไมโครพายจำนวน หก ต้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของด้านในนะครับ เขาจะมี ในส่วนของผนังของตัวบ้านเนี่ยต่างกันนะครับ เราเลยออกแบบเป็นเสาเข็มจำนวน หก ต้นเลยนะครับ ก็คือจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ลงเสาเข็มไมโครพายเสร็จนะครับ ความลึกไซต์งานนี้นะอยู่ในเขตปากเกร็ดราชพฤกษ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เมตรนะครับ ไซต์งานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เมตร หลังจากที่ตอกเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีการเช็ค lath ten bow เช็คโบเขาเรียบร้อย ก็หาระดับตัดหัวเสาเข็มนะครับ ขุดหลุม footing หลังจากขุดหลุม footing นะครับก่อแบบแนวคานเข้าแบบแนวคานผูกเหล็ก footing ผูกเหล็กคานแล้วก็ผูกเหล็กพื้น เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราเทพื้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ก็ติดตั้งโครงหลังคานะครับติดตั้งโครงหลังคาไซต์งานนี้ก็เลือกเป็นวัสดุไวนิลทองเรียบ พี อาร์ ห้า นะครับรุ่น พี อาร์ ห้า ตาภูเขาด้วย แล้วก็ด้านในนู้นเป็นหลังคาแผ่นซินโคไลท์รุ่น Shade Series นะครับเป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมกันมากช่วงนี้นะเป็นแผ่นทึบแสงนะครับที่ให้ลมโปร่งแสงนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านในกันนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีในส่วนของอยากได้เป็นโทนทึบแสง แล้วก็อยากได้เป็นโทนโปร่งแสง เราก็เลยดีไซน์ให้โทนทึบแสงเนี่ยเป็นไวนิลทองเรียบนะครับติดตั้งฝ้า แล้วก็โทนโปร่งแสงนะครับก็ติดตั้งเป็นหลังคาซินโคไลท์รุ่น Shade Series นะครับก็จะให้อารมณ์โปร่งแสงที่เวลา แดดร้อนๆเนี่ยนะครับแสงเนี่ยก็จะออกมาลำไรลำไรแต่ว่าจะไม่ร้อนมากนะครับเดี๋ยวเป็นไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดู เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับด้านหน้าเนี่ยท่านผู้ชมลองดูครับสำหรับดีไซน์ที่เราออกแบบให้คุณลูกค้านะครับก็เป็นสไตล์ modern and minimal นะซึ่งออกแบบดีไซน์ render มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะโอเค happy เลยนะครับคือออกแบบปุ๊บโอเคเลือกแบบนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตั้งตามลูกค้าต้องการครับในส่วนของกรอบล้อมรอบนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็ใช้เป็น C Channel นะครับไฟเบอร์ซีเมนต์ C Channel ขนาด สามสิบ เซนนะตีกรอบล้อมรอบนะครับทั้งในส่วนของแนวผนังนะครับแล้วก็ในส่วนของเชิงชายด้านบนนะครับตีกรอบล้อมรอบแบบนี้เลย ในส่วนของฝ้าระแนงภายนอกนะครับซึ่งเราติดตั้งเป็นระแนง ดับเบิลยู พี ซี ลายไม้ท่านผู้ชมลองดูครับมันก็จะทำให้สไตล์โมเดิร์นของเราเนี่ยดู soft ลงนะแล้วก็ดูเป็นสไตล์มินิมอลด้วยนะรวมถึงติดตั้งไฟดาวไลท์ด้านนอกเนี่ยเป็นดาวไลท์ขนาด สี่ นิ้ว สอง ดวงนะครับลูกค้าเลือกเป็นสี Daylight นะครับ Daylight ก็จะออกเป็นสีขาวนะครับถ้าเกิด สไตล์นี้นะส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็นสี warm white ให้คุณลูกค้านะครับเพื่อให้สีเนี่ยออกมาเป็นสีส้มๆนะครับสีส้มๆก็จะทำให้เข้ากับสไตล์นี้แต่ว่าลูกค้าเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับมีความชอบเป็นส่วนตัวก็เลยติดตั้งเป็นไฟสีขาวให้นะครับอ่ะมาดูด้านนี้ ด้านหน้านะครับเราติดตั้งเป็นกระจกอลูมิเนียมให้นะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมนะเป็นเป็นบานเลื่อนสลับนะครับก็คือสามารถเลื่อนปิดเปิดได้เลย นะเลื่อนปิดเปิดซ้ายแล้วก็ขวาได้ด้วยนะครับสามารถปิดเปิดได้แล้วก็ ถัดมาครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับซึ่งเป็นผนังที่เราติดตั้งเป็นผนังที่ยื่นออกมาจากตัวตัวห้องนะครับเป็นผนังอิฐมวลเบาที่เราก่อมามีติดตั้งเสาเอ็นด้านนอกให้ด้วยแล้วก็มีการติดตั้งสวิตช์ไฟนะครับลูกค้าเลือกสวิตช์ไฟด้านนอกนะครับ อ่าเป็นสวิตช์ไฟกันน้ำด้วยนะครับอันนี้คือสวิตช์ไฟด้านในนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟด้านนอก นะอ่าเห็นไหมนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับลงตัวสวยงามเลยส่วนด้านล่างครับลูกค้าบอกว่าติดตั้งเต้ารับเพิ่มให้หนึ่งจุดนะครับอันนี้ก็เอาไว้สำหรับ ใช้ภายนอกงานภายนอกเราไม่ต้องเปิดประตูแล้วก็ไปเสียบด้านในนะครับก็สามารถเสียบด้านนี้เลยนะครับแล้วก็เราเลือกเป็นนะครับหน้ากากกันน้ำได้ด้วย นะแบบนี้เลยนะครับเสียบใช้งานได้ด้วย นะโอเคสำหรับงานภายนอกนะครับก็หน้าตาสวยงามประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านนี้เรายื่น terrace ออกมาให้รับกับตัวโครงหลังคาด้านบนนะโครงหลังคาด้านบนเนี่ยยื่นออกมาห้าสิบเซนตัว terrace นี้ก็ยื่นออกมาห้าสิบเซนแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับสีเทาอ่อนในส่วนของกระเบื้องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราจะให้ลูกค้าไปจัดหามาให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกลายเลือกสีนะครับก็เลือกมาเราติดตั้งให้นะครับก็ลูกค้านะครับก็จะมีไอเดียจากแบบเราอยู่แล้วนะเพราะนั้นไปเลือกกระเบื้องลายไหนสีไหนก็จะดูแบบเราเป็นหลักนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับว่าในส่วนไหนที่เป็นห้องเก็บของในส่วนไหนที่เป็นโซนซักล้างเป็นไงตามผมมาดูครับตามมาครับ ตามมาดูด้านในครับในส่วนของด้านในห้องเก็บของนะครับซึ่งห้องเก็บของเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบเซนซึ่งขนาดห้องเก็บของประมาณนี้นะครับผมมองว่าเพียงพอสำหรับ ของของคุณลูกค้าไซต์งานนี้นะครับเราก็เลยแบ่งโซนให้ลูกค้าเป็นโซนนี้เป็นโซนห้องเก็บของแล้วก็โซนด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นโซนซักล้างนะครับในส่วนของห้องเก็บของนะครับเราให้อะไรบ้างนะครับด้านบนนี้ติดตั้งไฟดาวไลท์ให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ด้านนี้นะครับก็ติดตั้งเต้ารับให้หนึ่งจุดนะครับก็ลูกค้าบอกว่าเพียงพอแล้วนะครับขอแค่นี้แหละนะแล้วก็เราก็ติดตั้งบานประตูให้ลูกค้านะครับก็คือด้านนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้านะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเนาะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นประตูที่กั้นโซนนะครับระหว่างโซนห้องเก็บของแล้วก็โซนซักล้างนะครับก็ติดตั้งบานขนาดเท่ากับด้านหน้าเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนซักล้างกันบ้างนะครับว่าโซนซักล้างเราเนี่ยนะครับติดตั้งอะไรให้บ้างนะครับแล้วก็มีความกว้างความยาวเท่าไหร่เป็นยังไงตามมาดูครับตามมาครับ ในส่วนของโซนซักล้างนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่เนี่ยก็มีความกว้างเนี่ยนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรหกสิบเซนนะครับซึ่งก็เพียงพอสำหรับโซนซักล้างของลูกค้านะครับซึ่งคุณลูกค้านะครับมีเครื่องซักผ้าสองเครื่องนะครับแล้วก็ต้องการที่จะมูฟมาไว้ด้านนอกนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยอยู่ด้านในนะครับแต่กล้องแพนไปนิดนึงนะครับด้านในนี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวที่มีเครื่องซักผ้าอยู่ด้านในนะครับลูกค้าก็เลยตั้งใจที่จะต่อเติมออกมานะครับแล้วก็เอาเครื่องซักผ้ามาไว้ด้านนี้เราก็เลยวางแผนไว้ว่านะครับพื้นที่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นโซนติดตั้งเครื่องซักผ้านะเราก็เลยติดตั้งท่อน้ำดีให้ท่อน้ำทิ้งให้สองจุดนะครับสองชุดด้วยกันนะรวมถึงเต้ารับด้วยนะครับเต้ารับก็จะเป็นเต้ารับสองจุดเลยนะครับคือแยกกันเลยนะครับอ่ะบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นโซนซักผ้านะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้ติดตั้งเต้ารับให้สองจุดเลยในส่วนของส่วนต่อเติมนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นส่วนที่เราต้องการเชื่อมกับตัวบ้านเดิมนะครับอันนี้คือตัวบ้านเดิมที่เป็นห้องครัวเดิมของคุณลูกค้าแล้วก็ มีทั้งห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างข้างในนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าต้องการอยากที่จะแยกออกมาให้มันมีความชัดเจนขึ้นนะครับจะได้ข้างในจะได้มีความโล่งขึ้นนะครับห้องครัวเดิมก็จะโล่งขึ้นด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเราก็เลยดีไซน์แบบนี้นะครับเปิดช่องนะครับเปิดทะลุเข้าไปนะครับสามารถเดินเข้าหากันได้เลยนะครับ อ่ะ ในส่วนของด้านบนครับ ด้านบนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า เราเนี่ยแบ่งโซนนะครับก็คือโซนห้องเก็บของเนี่ยเป็นโซนทึบนะครับแล้วก็โซน ซักล้างเนี่ยจะเป็นโซนโปร่งแสงนะซึ่งโซนโปร่งแสงเนี่ยเราติดตั้งนะครับเราเลือกวัสดุที่ติดตั้งไซต์งานนี้นะครับเป็นวัสดุซินโคไลท์รุ่นเฉดซีรีส์วัสดุซินโคไลท์นะครับรุ่นเฉดซีรีส์เนี่ยจะเป็นวัสดุรุ่นทึบแสงแต่ให้อารมณ์เหมือนโปร่งแสง ท่านผู้ชมลองดูนะฮะถ้ามองขึ้นไปเนี่ยเหมือนแสงส่องมาผ่านมาลำไรลำไรนะครับเวลาแดดร้อนจัดๆเนี่ยนะครับเราจะไม่รู้สึกว่าร้อนมากนะครับจะไม่รู้สึกว่าร้อนมากเพราะว่า แผ่นเนี่ยมันกรองแสงเพราะนั้นความรู้สึกที่เราอยู่ด้านในเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าร้อนในส่วนของหลังคานี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหลังคาที่โชว์เหล็กนะครับโชว์โครงเหล็ก นะท่านผู้ชมลองดูครับ นะ จะโชว์ทั้งในส่วนของอาเส ในส่วนของแปรในส่วนของจันทันนะจะโชว์เห็นโครงเหล็กเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถูกใจคุณลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการแบบลอบๆนะครับต้องต้องการแบบเปลือยๆนะครับก็เลือกติดตั้งในส่วนของท่อไฟ นะท่อไฟที่เราติดตั้งให้เนี่ยนะครับก็เป็นท่อไฟแบบท่อเหล็กนะครับท่อไปเดินให้แบบเดินลอยๆแบบนี้เลยเห็นไหมตากล้องแผ่นไปนิดนึง นะเดินออกเมนตัวบ้านเดิมก็คือด้านนี้ นะครับเดินด้านนี้นะครับอันนี้คือเมนของตัวบ้านที่ออกมานะแล้วก็วิ่งไปนะครับไปหาแสงสว่าง นะ ก็ เลือกติดตั้งตามความต้องการลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับอันดับแรกเลยต้องบอกว่าเราเนี่ยถามความต้องการของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรยังไงแบบไหนนะครับเราถึงจะดีไซน์แล้วก็ เวลาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะถูกใจลูกค้าด้วยนะครับอ่ะ โซนซักล้างก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันบ้างด้านนอกนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำตามผมมาดูครับ ในส่วนของงานภายนอกนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีพื้นที่ไม่กว้างมากนะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซน เราเลือกติดตั้งแทงน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้คุณลูกค้านะครับซึ่งปั๊มน้ำใช้ปั๊มเดิมนะครับแทงน้ำก็ ลูกค้าจะซื้อมาให้ใหม่นะครับ ด้านนอกนะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือต่อเติมสุดคือบริเวณด้านนี้เลยนะ ต่อเติมห้องนะครับสุดแค่บริเวณด้านนี้นะครับ นี่เลย เปิดออกมาก็จะเจอแท้งน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำคือแยกให้อยู่ภายนอกนะครับแล้วก็แยกโซนให้เขานะครับให้เขาอยู่โซนมุมพื้นที่บริเวณด้านนี้ก็สามารถใช้สอยในส่วนอื่นได้ด้วยนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของงานต่อเติมที่บอกว่าเป็นโซนซักล้างนะครับแล้วก็โซนด้านนี้เป็นห้องเก็บของซึ่งโดยรวมแล้วนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรสี่สิบเซนนะครับยาวประมาณห้าเมตรนะครับซึ่งก็อาจจะมีโซนพอเวลาแบ่งโซนแล้วก็จะพื้นที่ก็จะเหลือไม่เยอะมากนะครับก็จะได้พื้นที่แอเรียประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอสรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของงานต่อเติมบริเวณด้านข้างบ้านนะครับซึ่งก็อธิบายท่านผู้ชมไปทั้งหมดแล้วนะครับก็ตั้งใจที่จะมาพาท่านผู้ชมมาดูผลงานของเราที่เราต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับโดยรวมประมาณนี้ อ่ะนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับก็หวังว่าจะมีไอเดียในการต่อเติมบ้านของท่านเองนะครับหรือว่าต้องการสอบถามไอเดียในการต่อเติมบ้านจากเรานะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาพูดคุยกันได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็น อี โอ แปดแปด หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า สี่ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ